สวัสดีครับ ผมเซลล์ตองจากบริษัท JINTENG ประเทศไทยจำกัดนะครับ ผมเป็นผู้ผลิตและนำเข้าสินค้ารั้วตาข่ายแรงดึงสูงนะครับ สินค้าที่อยู่ทางด้านหลังผมนะครับ ก็จะมีอีกชื่อหนึ่งก็คือตาข่ายถักปมนะครับก็จะมีคุณสมบัติก็คือไม่ขึ้นสนิมนะครับขึ้นสนิมได้ยากมากครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานเกิน 10 ปีนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับ แล้วก็สามารถนำไปล้อมรั้ว สัตว์ล้อมรั้ว คอกหรือว่าใครที่ต้องการล้อมรั้วต่างๆ ก็สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ครับก็จะมีความสูงตั้งแต่ 0.9 เมตร 20 เมตร 5 เมตร 6 เมตร 8 แล้วก็ 2 เมตรนะครับ ส่วนความยาวของผมก็จะมี 30 เมตร แล้วก็ 50 เมตรนะครับ ส่วนตัวที่ขายดีอ่ะจะเป็นหน้าเมตร 5คูณ 30 เมตรกับ 50 เมตรนะครับที่ขายดี ส่วนช่องตานะครับก็จะมีอยู่ 2 แบบก็คือช่องตาแบบ 10 เซนนะครับ 10 เซนในที่นี้ก็คือช่องแต่ละช่องเนี่ยนะครับจะมีความกว้างความยาว 10 ที่ 10 เซนนะครับ ส่วนช่องตา 15 เซนนะครับก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะเรียกกันก็คือช่องถี่ล่างห่างบนนะครับ ก็ข้างบนจะห่างนะครับ ตาก็จะห่างกัน แต่ว่าข้างล่างอ่ะคือตามันจะถี่กันนะครับ สินค้าของเรานะครับก็มีทั้งแบรนด์ JINTENG นะครับแล้วก็ของเรานะครับก็สามารถผลิตเป็นแบบ OEM ให้เป็นแบรนด์ของลูกค้าเองได้เลยนะครับ หากลูกค้าสนใจนะครับ ทางบริษัทก็มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งให้กับทางลูกค้าได้เลือกเลยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ